เขากลับบ้านเกิดในชุดเก่าขาดขาดหวังแค่เยี่ยมแม่ชราแต่กลับถูกทั้งหมู่บ้านเหยียบย่ำเหมือนคนไร้ค่าไม่มีใครรู้เลยว่าภายใต้รอยเปื้อนนั้นเขาคือมหาเศรษฐีที่ถือหุ้นบริษัทระดับประเทศลมยามบ่ายพัดผ่านทุ่งนากลางหมู่บ้านเก่าแห่งหนึ่งธันวาเดินเท้าเข้ามาพร้อมกระเป๋าเป้เก่าๆเสื้อเชิ้ตสีซีดกับกางเกงยีนขาดตรงเข่า ทุกสายตาที่มองมาหาเขาเต็มไปด้วยความแปลกใจ นั่นมันธันวาลูกนางคำไหม อื้อใช่ดิได้ข่าวว่าหนีไปกรุงเทพตั้งหลายปีกลับมาทำไมวะ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นทั่วตลาด ธันวาไม่พูดอะไรเขาเพียงยิ้มบางๆเดินเข้าไปหาบ้านไม้หลังเก่าที่แม่ของเขาอยู่ แม่ชราออกมาต้อนรับด้วยน้ำตา ลูกแม่คิดถึงเหลือเกิน ธันวาก้มลงกราบเท้าแม่ทันทีเสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้นในบรรยากาศอันเงียบสงบ แต่ไม่นานเสียงหัวเราะเยาะก็ดังขึ้นจากรั้วบ้านข้างๆไอ้ธันวาเหรอกลับมาทำไมวะเห็นบอกจะไปตั้งตัวในกรุงสุดท้ายก็กลับมามือเปล่าฮ่าฮ่า ธันวาเงยหน้าขึ้นแต่ไม่พูดอะไรเขาเพียงยิ้มจางๆแล้วหันกลับไปดูแลแม่ต่อ วันต่อมาเขาออกไปช่วยแม่หาบข้าวของไปขายในตลาด แต่พอไปถึงกลับไม่มีใครยอมซื้อของจากแม่เลย ขอโทษนะจะพอดีจะซื้อร้านอื่นแล้ว ร้านนี้ไม่สะอาดว่าเห็นลูกชายมันกลับมาสภาพแบบนั้นสงสัยบ้านนี้คงไม่เจริญละ คำพูดพวกนั้นบาดลึกเหมือนคมมีด ธันวาได้แต่ยิ้มฝืนและช่วยแม่ยกของกลับบ้าน คืนนั้นเขานั่งมองท้องฟ้าในลานบ้านเงียบๆมือกำรูปล็อกเก็ตเล็กๆที่มีรูปชายแก่ในชุดสูท ชายคนนั้นคือคุณประมุขเจ้าของบริษัทพลังงานรายใหญ่ของประเทศและเป็นพ่อแท้ๆของธันวา แต่ไม่มีใครในหมู่บ้านรู้แม้แต่แม่ของเขาก็ไม่รู้ว่าลูกชายที่จากไปกลับมาพร้อมมรดกพันล้าน วันหนึ่งผู้ใหญ่บ้านจัดประชุมกลางหมู่บ้านมีหัวข้อว่าสร้างโครงการใหม่ แต่จริงๆแล้วเป็นโอกาสให้พวกคนรวยในหมู่บ้านยึดที่ดินของคนจน ที่ของแม่คำจะต้องยกให้โครงการนะเพื่อความเจริญของหมู่บ้าน ไม่ได้นะพ่อผู้ใหญ่ที่ตรงนั้นแม่ฉันอยู่มาตั้งแต่รุ่นยายธันวาลุกขึ้นพูด ทุกคนหันมามองเขาด้วยสายตาดูถูก เอ็งเป็นใครถึงกล้าขึ้นเสียงกับผู้ใหญ่ ไอ้หนุ่มไม่มีจะกินยังกล้าเถียงคนมีเงินเหรอ เสียงโฮฮาดังขึ้นทั่วลานประชุม ธันวาเงียบแล้วเดินออกมาอย่างสงบ ไม่มีใครรู้ว่าวันรุ่งขึ้นเขาโทรศัพท์หาเลขาส่วนตัว เตรียมทีมลงพื้นที่ใช้ชื่อบริษัทใหญ่ของผมซื้อที่ทั้งหมดรอบหมู่บ้านไว้ให้หมดภายในสามวัน สามวันถัดมารถหรูคันยาวพร้อมขบวนผู้บริหารหลายคนแล่นเข้ามาในหมู่บ้าน ทุกคนตกใจผู้ใหญ่บ้านรีบออกมาต้อนรับ ท่านครับไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรถึงได้มาหมู่บ้านเล็กๆของเรา ชายในสูทสีเทาเปิดประตูรถแล้วก้าวลงมาอย่างช้าๆเขาคือธันวา แต่วันนี้เขาในลุคสูทราคาแพงนาฬิกาหรูแววตานิ่งแต่ทรงพลัง ผมคือธันวาประธานบริษัทเทลพลังงานที่จะเข้ามาพัฒนาโครงการใหม่ในพื้นที่นี้ เสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วหมู่บ้าน อะอะไรนะธันวา เป็นไปไม่ได้ไอ้คนจนคนนั้นน่ะเหรอ ธันวายิ้มบางๆแล้วหันไปมองบ้านเก่าของแม่ ผมกลับมาที่นี่ไม่ใช่เพื่อล้างแค้นใครแต่เพื่อยกทุกอย่างให้คนที่ไม่เคยดูถูกผมแม่ของผม แม่ชราน้ำตาคลอมองลูกชายด้วยความภูมิใจ ส่วนคนที่เคยหัวเราะเยาะต่างยืนก้มหน้าไม่กล้าแม้แต่จะสบตา ผู้ใหญ่บ้านพึมพำเบาๆค่ะขอโทษนะธันวาฉันไม่รู้จริงๆธันวาเดินเข้าไปตบบ่าผู้ใหญ่เบาๆไม่เป็นไรครับผมไม่ได้กลับมาเพื่อเอาคืนใครผมกลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ กล้องค่อยๆซูมออกจากภาพชายหนุ่มในชุดสูทที่กอดแม่ไว้แน่น แสงอาทิตย์ตกยามเย็นสาดลงบนทุ่งนาเบื้องหลัง จบด้วยเสียงบรรยายเบาๆบางครั้งคนที่เรามองต่ำที่สุดอาจเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวันข้างหน้าเสียงลมเย็นยามเย็นพัดผ่านใบข้าวที่ไหวเอนไปตามแรงลม ธันวายืนมองบ้านไม้หลังเก่าของแม่ที่เคยถูกดูถูกว่าจนไม่มีอนาคต แต่วันนี้ผู้คนทั้งหมู่บ้านกลับมามุงอยู่หน้าบ้านนั้นเต็มไปหมด คุณธันวาครับผมขอโทษจริงๆที่วันนั้นพูดไม่ดี พวกเราผิดไปแล้วที่ตัดสินคนจากเสื้อผ้า หญิงชราบางคนถึงกับยกมือไหว้ขอโทษ แม่ของธันวารีบยกมือห้ามไม่เป็นไรดอกลูกเอ้ยคนเราผิดพลาดกันได้ ธันวายิ้มอ่อนๆแล้วพูดกับชาวบ้านด้วยน้ำเสียงนิ่ง ผมไม่ถือโทษใครหรอกครับแต่สิ่งที่อยากเห็นที่สุดคือหมู่บ้านเราพัฒนาไปพร้อมกัน การก่อสร้างอาคารจากหมู่บ้านเก่าสู่โครงการแห่งความหวัง หนึ่งเดือนต่อมา รถบรรทุกและทีมงานของบริษัทเทลพลังงานเข้ามาตั้งสำนักงานชั่วคราวกลางหมู่บ้าน แต่แทนที่จะสร้างโรงงานใหญ่ธันวากลับออกแบบให้เป็นโครงการพัฒนาอาชีพชุมชน เขาจ้างชาวบ้านทุกคนให้มาทำงาน สอนปลูกผักปลอดสารทำขนมพื้นบ้านและจัดระบบตลาดออนไลน์ ผมไม่อยากให้ใครต้องหนีไปกรุงเทพเหมือนผมอีก ผมอยากให้คนที่นี่ภูมิใจว่าบ้านเราก็สร้างอนาคตได้ เสียงปรบมือดังขึ้นทั่วลานประชุม ผู้ใหญ่บ้านที่เคยหัวเราะใส่ธันวากลับยืนเช็ดน้ำตาอยู่ข้างๆความทรงจำของแม่ คืนนั้นธันวากลับมานั่งคุยกับแม่ที่หน้าบ้าน แม่หันไปมองลูกชายด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ลูกแม่เก่งจริงๆนะแต่แม่อยากให้จำไว้อย่างหนึ่ง ความรวยไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คนยิ่งใหญ่แต่หัวใจที่ให้อภัยต่างหากที่ทำให้คนเป็นคนจริงๆธันวายิ้มและก้มกราบแม่เบาๆเสียงลมพัดผ่านเสียงจิ้งหรีดร้องคลอในค่ำคืนสงบ การกลับมาของคนที่เคยเหยียบ วันต่อมามีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาหาธันวา เธอคือแป้งสาวที่เคยหัวเราะเยาะเขาตอนกลับมาครั้งแรก เธอยื่นถุงของกินให้พร้อมน้ำตาในดวงตา ฉันขอโทษนะธันวาฉันพูดแรงไปวันนั้นเพราะหลงคิดว่าคนจนไม่มีค่า ธันวามองเธอแล้วพูดเบาๆทุกคนเคยพลาดได้แค่รู้จักขอโทษและเริ่มใหม่ก็พอ แป้งน้ำตาไหลก่อนจะพูดต่อ ฉันอยากสมัครงานในโครงการของคุณขอแค่โอกาสได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ธันวาพยักหน้า งั้นเริ่มจากวันนี้เลยทุกคนสมควรได้รับโอกาสครับ บ้านและสวนหมู่บ้านที่เปลี่ยนไป เวลาผ่านไปอีกหกเดือน หมู่บ้านเดิมที่เคยเต็มไปด้วยความอิจฉากลับกลายเป็นหมู่บ้านต้นแบบแห่งการพัฒนา เด็กๆวิ่งเล่นรอบศูนย์เรียนรู้ ผู้ใหญ่ทำงานร่วมกันอย่างมีรอยยิ้ม ผู้ใหญ่บ้านเดินเข้ามาหาธันวา ถ้าไม่มีเอ็งหมู่บ้านเราคงไม่เหลือแบบนี้หรอกขอบใจมากนะธันวา ธันวายิ้มตอบ อย่าขอบคุณผมเลยครับขอบคุณทุกคนที่เลือกจะเปลี่ยนตัวเองต่างหาก พระอาทิตย์ขึ้นบทส่งท้าย ค่ำวันหนึ่งธันวาเดินขึ้นไปบนเนินเขาหลังหมู่บ้าน มองเห็นแสงไฟจากบ้านแต่ละหลังที่ส่องสว่างเหมือนหัวใจของผู้คนที่กลับมามีความหวังอีกครั้ง เขาหยิบล็อกเก็ตของพ่อขึ้นมาดู พ่อครับผมทำได้แล้วผมกลับมาสร้างบ้านเกิดให้มีอนาคตอีกครั้ง เสียงบรรยายสุดท้ายดังขึ้นเบาๆอย่าตัดสินใครจากสิ่งที่เห็นภายนอกเพราะบางทีคนที่ดูต่ำต้อยที่สุดอาจเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใจเรา ภาพสุดท้ายคือธันวาเดินเคียงข้างแม่มุ่งหน้าไปยังทุ่งนาในยามอาทิตย์ตก พร้อมเสียงนกบินผ่านท้องฟ้าสีทองเสียงลมยามเย็นยังคงพัดผ่านทุ่งนา แสงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า แต่หัวใจของธันวากลับรู้สึกเหมือนบางสิ่งยังไม่จบ แม่ครับผมว่าจะอยู่ต่ออีกสักพัก ดีแล้วลูกอยู่กับแม่บ้างแม่เหงา แม่พูดพร้อมรอยยิ้มแต่ในดวงตาแฝงความรู้สึกบางอย่าง ธันวารู้ดีว่าที่หมู่บ้านนี้ยังมีคนคนหนึ่งที่เขายังไม่ได้เจอ ซากุระหญิงสาวที่ไม่เคยลืม เช้าวันต่อมาขณะธันวาเดินตรวจโครงการเขาเห็นหญิงสาวกำลังสอนเด็กๆวาดรูปที่ศูนย์เรียนรู้ เธอสวมเสื้อพื้นเมืองเรียบง่ายเส้นผมถูกรวบอย่างเรียบร้อย เธอชื่ออายอดีตคนรักของเขาเมื่อหลายปีก่อน คุณธันวา อาย ทั้งคู่มองหน้ากันนิ่งไปครู่หนึ่ง อายยิ้มเจือนเจือนฉันได้ข่าวว่าคุณเป็นถึงเจ้าของบริษัทใหญ่ดีใจด้วยนะ ธันวายิ้มตอบแต่ในใจกลับเจ็บแปลบ ผมกลับมาเพราะอยากช่วยหมู่บ้านไม่ได้อยากให้ใครจำผมว่าเป็นคนรวย อายหลบสายตา แต่สำหรับฉันคุณยังเป็นคนเดิมคนที่เคยสัญญาว่าจะกลับมา นาฬิกาความเข้าใจที่ขาดหาย คืนนั้นธันวานั่งมองดาวเขานึกถึงวันเก่าที่เคยเดินจับมืออายผ่านทางดินขรุขระ แต่ก่อนเขาจากไปเขาไม่เคยได้อธิบายอะไรเลย ในวันนั้นอายได้รับจดหมายที่ไม่มีคนส่งกลับ เธอคิดว่าเขาทิ้งเธอไปเพราะฐานะ แต่ความจริงธันวาแค่ไม่มีทางเลือกเพราะต้องไปชดใช้หนี้แทนครอบครัว ฉันไม่เคยโกรธเธอเลยนะอาย แต่ฉันโกรธตัวเองที่ไม่รอให้ได้ฟังเหตุผล เมฆฝนความลับของอาย หลังจากนั้นไม่กี่วันอายล้มป่วย ธันวารีบไปเยี่ยมที่บ้านเธอนอนซึมในห้องเล็กๆมีเพียงสมุดภาพวาดข้างหมอน เขาเปิดดูทีละหน้า ทุกภาพคือชายคนหนึ่งในชุดชาวดอยที่มีรอยยิ้มเหมือนเขาไม่มีผิด ฉันวาดมันทุกวันเพราะมันคือความทรงจำเดียวที่ทำให้ฉันยืนอยู่ได้ ธันวาอย่าทิ้งหมู่บ้านนี้นะมันยังต้องการเธอ ธันวาจับมือเธอแน่นผมสัญญา หัวใจแตกสลายบททดสอบแห่งหัวใจ ช่วงเดียวกันมีข่าวลือว่าธันวาจะขายที่ดินให้บริษัทต่างชาติ คนทั้งหมู่บ้านเริ่มไม่พอใจบางคนถึงกับไปประท้วงที่หน้าบ้านแม่เขา ธันวากลับมาถึงในขณะฝนตกหนัก ผมไม่ได้ขายผมแค่เซ็นเอกสารเพื่อขอทุนสร้างโรงเรียน แต่ไม่มีใครฟัง จนกระทั่งอายเดินออกมาท่ามกลางฝนเธอพูดเสียงดังจนทุกคนเงียบ ทุกคนอย่าเพิ่งตัดสินคนอีกครั้งอย่าทำผิดเหมือนเมื่อก่อน ฝนยังคงตกแต่เสียงของเธอสะท้อนทั่วลาน ธันวามองอายด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยทั้งรักและขอบคุณ ดวงอาทิตย์พร้อมก้อนเมฆขนาดเล็กวันฟ้าใหม่ สองเดือนต่อมาโรงเรียนหลังใหม่ถูกสร้างเสร็จ เด็กๆเริ่มเข้าเรียนฟรีมีทุนการศึกษามีครูจากในเมืองมาช่วยสอน และในพิธีเปิดโรงเรียนธันวาขึ้นกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่น ผมเคยถูกดูถูกว่าไม่มีค่า แต่วันนี้ผมอยากให้เด็กทุกคนรู้ว่าไม่มีใครเกิดมาต่ำถ้าเรามีหัวใจที่ตั้งใจจะเติบโต อายยืนอยู่ข้างๆเขายิ้มทั้งน้ำตา หัวใจสีแดงรักที่กลับมามีความหมาย เย็นวันนั้นขณะทั้งสองยืนมองพระอาทิตย์ตก อายพูดเบาๆตอนนี้เธอได้ทำทุกอย่างที่สัญญาไว้แล้วสินะ ธันวาหันมามอง ยังไม่หมดหรอกยังเหลืออีกอย่างที่ผมอยากทำ อายงงอะไรเหรอ แต่งงานกับเธอคราวนี้ไม่หนีอีกแล้ว อายหัวเราะทั้งน้ำตาเสียงลมพัดผ่านเบาๆภาพสุดท้ายคือทั้งคู่จับมือกันเดินผ่านทุ่งนาในแสงเย็นสีทองหลังงานแต่งที่จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายกลางหมู่บ้าน เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของชาวบ้านดังขึ้นทั่วลาน แม่ของธันวานั่งมองลูกชายด้วยน้ำตาแห่งความสุข แม่ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เห็นวันนี้ ลูกแม่กลับมาสร้างทั้งหมู่บ้านทั้งชีวิตใหม่ของตัวเองได้ขนาดนี้ ธันวายกมือไหว้แม่ด้วยความเคารพ ข้างกายคืออายเจ้าสาวคนสวยที่ยืนยิ้มอย่างอบอุ่น อาคารสำนักงานเงาจากอดีตเริ่มปรากฏ หนึ่งเดือนหลังแต่งงานธันวากลับเข้ากรุงเทพชั่วคราวเพื่อดูแลโครงการในเมือง และที่นั่นเขาได้พบกับกิติอดีตคู่แข่งทางธุรกิจที่เคยพยายามแย่งบริษัทของเขาไป กิติพูดด้วยน้ำเสียงเจือเยาะ ไม่คิดเลยนะว่านายจะลงไปคลุกฝุ่นอยู่หมู่บ้านบ้านนอกแบบนั้น รู้ไหมนักลงทุนในเมืองเริ่มมองว่านายไม่มีวิสัยทัศน์แล้ว ธันวาตอบนิ่งๆบางทีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่กำไรแต่คือรอยยิ้มของคนเล็กๆที่เราเปลี่ยนชีวิตเขาได้ กิติหัวเราะพูดเหมือนพระแต่ระวังเธอนายอาจจะเสียทุกอย่างเพราะความใจดีเกินไป รวงข้าวเมฆดำปกคลุมหมู่บ้าน ระหว่างที่ธันวาอยู่กรุงเทพ อายที่อยู่หมู่บ้านต้องเจอกับข่าวลือหนักอีกครั้ง ว่ามีคนปล่อยเอกสารปลอมว่าธันวาขายที่ดินโครงการให้ต่างชาติ ชาวบ้านบางคนเริ่มลังเลอีกครั้ง มีคนเข้ามากว้านซื้อที่รอบๆโครงการในราคาสูงผิดปกติ จนกระทั่งวันหนึ่งอายได้รับโทรศัพท์จากเลขาของกิติ คุณธันวาถูกนักลงทุนกดดันให้ขายกิจการถ้าไม่ขายพวกเขาจะปล่อยข่าวเสียหาย อายหน้าซีดพวกคุณจะทำแบบนี้กับคนที่สร้างอนาคตให้ชาวบ้านไม่ได้ ป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูงการกลับมาของธันวา ทันทีที่ธันวารู้ข่าวเขารีบขับรถกลับหมู่บ้านทันที รถกระบะคันเก่าที่แม่เคยใช้วิ่งบนทางดินกลับกลายเป็นพาหนะของชายผู้ถืออนาคตหมู่บ้านทั้งแห่ง ชาวบ้านมารวมตัวกันกลางลาน คุณธันวาพวกเขาบอกว่าคุณจะขายที่จริงไหม ธันวาหายใจลึกก่อนพูดด้วยเสียงหนักแน่น ไม่จริงครับผมไม่มีวันขายความฝันของพวกคุณให้ใครทั้งนั้น เขาชูเอกสารสัญญาตัวจริงให้ทุกคนดู เพราะประกาศบนไมค์กลางหมู่บ้าน ผมขอสาบานหมู่บ้านนี้จะอยู่ในมือของคนที่นี่เท่านั้น เสียงเฮดังกึกก้อง แต่เบื้องหลังมีสายตาของคนหนึ่งกำลังมองอย่างไม่พอใจกิติที่ยืนอยู่ห่างๆระเบิดแผนร้ายจากเมือง กิติกลับไปที่รีสอร์ทใกล้หมู่บ้านพร้อมพูดกับลูกน้อง ถ้ามันไม่ยอมขายก็ทำให้มันล้มเองซะ ลูกน้องเริ่มแพร่ข่าวลือใหม่ว่าธันวาโกงเงินโครงการ และยังจ้างนักข่าวปลอมมาสร้างข่าวออนไลน์ ธันวาถูกเรียกไปสอบสวน แม้หลักฐานจะถูกปลอมอย่างแนบเนียนแต่เขาเลือกที่จะเงียบไม่กล่าวโทษใคร เพราะรู้ว่าความจริงต้องชนะ อายยืนข้างสามีตลอดเวลา เราไม่ต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเชื่อแค่พิสูจน์ให้ความจริงได้พูดเอง ดวงอาทิตย์พร้อมก้อนเมฆขนาดเล็กความจริงเปิดเผย ไม่นานนักตำรวจพบว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเอกสารปลอมคือกิตติ พร้อมหลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีลูกน้องของเขา ข่าวกระจายไปทั่วโซเชียล จากที่เคยมีคนด่าธันวาตอนนี้กลับกลายเป็นเสียงชื่นชมและให้กำลังใจ ชาวบ้านมารวมตัวหน้าบ้าน เรารู้แล้วครับคุณธันวาว่าใครคือคนจริง เราจะอยู่เคียงข้างคุณเหมือนเดิม ธันวายิ้ม ขอบคุณครับนี่แหละพลังของความจริง